ทุกคนเรากลับมาอีกครั้งกับเกม Mad City เนาะหรือเกมใน Jailbreak วะไม่รู้กูลืมชื่อแล้วอันนี้ผมได้ข่าวตอนมีอัปเดตใหม่เล็กน้อยนะ การอัปเดตของมันก็ ไอพวกเนี้ยนะ รู้สึกว่าเราต้องเก็บของมันนะมันใช้กับเลเวลหรืออะไรสักอย่างเนี่ยกูไม่รู้งั้นเดี๋ยวกูไปเล่นดีกว่าหาออกก่อนนะในข่าวว่า Mad City อัปเดตด้วยการแบบแก้บั๊กนู่นแก้บั๊กนี้แล้ว กูขอให้มันแก้เหอะเหี้ย โอเคตอนนี้ผมได้ไอ้เจ้าอะไรอย่างเนี่ยลูกตะกั่วปะเนี่ยอะไรนี่แบบมันงัดประตูเปล่า อันนี้ผมต้องไปเอามันเอ้ยลืมไปห้าเปิดนี่เดี๋ยวตำรวจมันยิงผมตำรวจมีปะเนี่ย มีกัน4 คนเนาะเยี่ยมเลย เดี๋ยวไปงัดประตูตรงนั้น แล้วจะออกจากนี่ไปแล้วไปปล้นกัน เจอแล้วทางออกนี่ไง <laughs> ตำรวจไม่อยู่ เสร็จหัวขโมยกูแหละเอ้ยเสร็จโจรกูแหละ เออมึงเหมือนกันดีกว่าไปออกกันเลย ไปออกกัน ออกจากโลกภายนอก อีกสารภาพ เออว่าแต่อยู่พรุ่งนี้เขาจะออกดีกว่ากูขุมอ่ะเออช่างแม่งกันถ้าใครจำไอ้รถคันนี้ได้นะนี่คุณ รถจากอนาคต เอาว่ามันแก้บั๊กกันนะแล้วผมเคยขับอยู่แม่งชนนู่นชนนี่แม่งทะลุไปนั่นดูนี่อ่ะโคตรรำคาญเลย เอาว่าผมมันแก้บั๊กละ เออนั่นเรือ ใช่มันคือเรือ อันนี้ปล้นอยู่แต่ผมไปเอาอาวุธก่อนกันนะถ้าไม่มีอาวุธติดตัวเนี่ยผมบอกเลยว่าผมขี้แตกแน่ เฮ้ยทุกคนผมสังเกตเนี่ยมันเอาออกเฮ้ยเดี๋ยว airdrop ไปต่อ airdrop เราต้องไกล drop ไอ้ตรงนั้นมันเอาออกเหรอเนี่ย หรือกูโหลดไม่โหลด แต่คอมผมยังโหลดไม่เสร็จอะ ได้อะไรปืนเลเซอร์โง่ๆ เอามาทำไมเนี่ยผมจะได้ Gatling ดีกว่า เออผมเอาอาวุธก่อนดีกว่า รู้สึกเขาจะเอาไอ้นั้นออกนะก็แง่ที่มันมีบั๊กเยอะ โอ้ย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  ขึ้นมา สวัสดีครับพี่ เฮ้ยมีอะไรใหม่เนี่ยเอาตรงนี้ย้ายเหรอ รู้สึกจะวู้ เอา คือเนี่ย อู้ของฟรีของฟรีก็ต้องเอาไม่จะไปไม่ใช่ของฟรีมันของเสียเงินในเกมเงินเกมปลอมเอาว่า กูเอาอันนี้ดีกว่า ดูมันคุ้มเสียเงินจ้ะ ได้ละได้แล้วกูหลอนมาเอง โอเค shotgun นี่ ปืนนี้ดีกว่า นี่เอาปืนเรียกไปแล้วช่างมันกันเอาของเนี่ยไปปล้นดีกว่า โอ้ยติด ตอนนี้ถึงธนาคารนะหัวขโมยอย่างเราต้องขโมยที่ธนาคารโอ้ยบั๊กอยู่นั่นแหละ โอ้ย บั๊กสมใจยัง เออรอเป็นกันนะ เข้ามาเลย เกมบอกว่าไม่มีอะไรตำรวจดักหน้าเรานะ เอารอรีบแป๊บนึงนะเก ฮีโร่กูว่าแล้วเนี่ย อะไรฮะ ฮีโร่ฮีโร่ไม่กลัวหรอกฮีโร่นี่ไงกระจอก แม่เจอเรายิงไปเป็นไง เอาไปชี้ชักแม่ก่อน เอ้ยเร็ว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  เราฮีโร่เขาแก้ใหม่ให้เราแล้ว เอาละ เพลงติดลิขสิทธิ์ไปเนี่ยไม่มั้ง นี่ไง นี่เนี่ย นี่นี่ ไปลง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  แล้วคลิปนี้ถ้าใครดูถึงตรงเนี้ยให้แนะนำนะให้ลดหูฟังนะ ว่าความปลอดภัยขี้หูคุณแล้วก็ความปลอดภัยคือหูฟังคุณไม่ต้องซื้อใหม่ก็ตัวผมคนเดียวผมไม่รับผิดชอบอะไรทั้งสิ้น เร็วเร็วเร็วผมรีบผมรีบ เร็วเร็วได้แล้ว เงินเยอะขอเก็บโอเคครบแล้วพี่ อันนี้ออกจากที่กันหวังว่ามันมีอะไรดักนอนอยู่นะ ดักรอสอยแค่นั้น ทดสอบอยู่ก่อนปกติการยิงปกติยัง ไป ออกจากนี่กัน มาอะไรสอยแค่นั้นแหละ เปิดไหม ไม่โอเค ไม่นะเฮ้ยคนผมไม่เสียงฮีโร่ ฮีโร่อย่ามานะ โอ้ยตกใจว่าใคร แหมไวรัสเหมือนกันนี่หว่า กลับไปเดิมกลับไปเดิมเฮ้ยทุกคนผมสังเกตนะรู้สึกเขาจะเอาอันนั้นออกละ ไอ้ตรงนี้จะมีทางรถไฟอยู่นะเนี่ย ตอนนี้เหมือนกับมันโล่งมาเลยมันออกแล้วออกก็ดีเหมือนกันนะผมว่าเกะกะเอามาทำไมไม่รู้ เฮ้ยนี่มันรถ เฮ้ยเท่ดีนี่จะบอกไอ้รถคันนั้นจ้ะเดี๋ยวลองมาสุ่มดูกันว่ามันได้ป่ะ สุ่ม ได้ไหมเนี่ย ได้จ้ะเอ้ยเอาไม่ได้อะไรวะเนี่ย เอ้ยช่างมันกัน เซิร์ฟเวอร์นี้โอ้ยคนน้อย ต้องย้ายเซิร์ฟละโอเคไอ้ผมจะกลับโอเคผมย้ายเซิร์ฟแล้วไอ้ผมกลับมาเล่นเกมเนี่ยคือผมจะรู้ว่ามีอะไรความเปลี่ยนแปลงแล้วหรือเปล่าในข่าวอัปเดตอยู่ มาผมจะเล่นตำรวจหน่อยกว่าโอเคตำรวจมาแล้วนะ เราก็ต้องใช้ชุดของตำรวจเนาะ จะเป็นตำรวจนี้ผมชอบตำรวจปกติแล้ว sniper นี่ นี่เอ้ยอันนี้ดีกว่า M4 ที่ซื้อมา เรียบร้อยไปล่าโจรกัน ออกเอาจริงตั้งแต่เล่นเกมMad City มาผมไม่เคยเล่นฝั่งของฮีโร่นะไม่รู้ดีไม่ชอบเพราะอะไรมาถึงที่เกิดเหตุแล้ว ดูที่จะมีไอ้พวกหัวโมกี่ตัว ผมจะจ้องเล่นพวกมัน บอกเลยไม่จับด้วย ยิงชิงหมดแหละ เป็นตำรวจโหดเนาะ ขอให้มันอยู่สักหนึ่งตัวสองตัวก็ดี โอเคชอบกันรัวกันนะ อยู่ไหมไม่อยู่ รู้สึกจะไม่อยู่กันเสียดายเจอฮีโร่ อะไรฮีโร่ฮะวายร้ายแล้วไงเก่งเหรอ กูเก่งกว่าบอกเลย โอ้ยอย่ามันมีเกาะมีเกาะ มีเกาะมีเกาะโอ้ยกระสุนหมด นี่ไง อะไรอ่ะ นี่ไงนี่ไง เอาดิผมโหดละเอาดิเล่น FPS ไปเยอะเอา อะไรอ่ะ ไปละหายตัวละ อะไรฮะ ไม่ต้องไปไหนเลยอะไรไม่ต้องไปไหนเลย โอ้ ไปแล้วเดี๋ยวผมขอกลับไปดูตรงนั้นก่อนว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงไหม ผมว่าตรงนี้เปลี่ยนแปลงจริงนะถ้าใครจำได้นะไอ้ตรงนู้นอ่ะมันจะมีทางรถไฟขึ้นนะแต่นี้รถไฟมันหายไปแล้ว มันอยู่บ้างหรือย้ายที่ ผมไปดูว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างนะ ผมสังเกตเครื่องเล่นพวกนี้มาเล่นได้ปะเนี่ยผมลองไปเล่นเครื่องเล่นนี้ดีกว่า เฮ้ยเล่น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 รถไฟผมชอบเล่น รถไฟเหาะ สึกจะนั่งไม่ได้นะ เอ้ยผมนั่งไม่ได้แต่กระโดดได้อยู่ เล่นได้ไหม เล่นไม่ได้ว่ะโอ้ยว่าเล่นได้กระจอกโอเคขอโทษที่ว่ากระจอกนะคือมันเล่นไม่ได้จริงแต่อุตส่าห์เขายังแบบ ยังไม่เตรียมตัวอะไรกับเครื่องเล่นนี้ไง อ้าวกูปล้นเพชรแล้วดิ แบบทางนี้มันดีไม่ได้มันต้องค่อยๆอ้อมไป ใครปล้นร้านเพชรนี่ ดูดิ รู้สึกหมอนี่ตายแล้วผมอยู่ตัวเดี๋ยว โอ้ยอะไรนะ วายร้ายเหรอวายร้ายเหรอ โอ้ มาแล้วหนี ผมว่านะ กูอยู่เซิร์ฟเวอร์เดิมแน่นอนเลยไปหาย้ายเซิร์ฟว่ะเอาเจ๊ผมย้ายเซิร์ฟเวอร์นี้มามันอยู่เซิร์ฟเวอร์เดิมอ่ะมันเป็นอะไรวะ Roblox เหมือนกับมัน save โลกผมอยู่ตรงเนี้ยไม่ให้ผมไปไหนอ่ะ เอ้ยหน้าเอ้ยเพื่อนรอด้วยหน้าผม เอ้ยนี่ไง ของคุณละ เอามันเอาตรงนี้ได้เลยนะ นี่เอาละ เมาอะไรนิดหน่อย โฟโต้นั้นเสื้อผ้าได้แล้ว เดี๋ยว ขึ้นไปเอาคอมพิวเตอร์กว่าคอมพิวเตอร์อยู่บนตอนนี้ไม่ถึงมันเพิ่มคอมพิวเตอร์มาป่ะเนี่ยจำไม่ได้แล้ว นี่ไงเมื่อก่อนมันไม่มีตรงเนี้ยตอนนี้ไม่มีแล้วนี่ ไปเอา M4 กว่า โอ้ยหอยอะไรหนาวเนี่ยเฮ้ยทุกคนผมเจออะไรยอมนุษย์เอ้ย โอ้โหยิงนะไม่ทัน เรียบร้อย เมื่อกี้มันว้ามามันเป็นอะไรอย่างเนี่ยพลังพิเศษมั้งคนไม่ต้องมีอะไรหรอกM4 มันนี่ได้แล้วไปปล้นดีกว่าใช่ไหมคนผมเล่นเกมนี้จ้ะตอนผมอยู่ฝั่งโจรจ้ะไม่เกิดว่ามาอยู่ฝั่งโจรกันตอนกูเล่นฝั่งตำรวจมันก็อยู่ฝั่งตำรวจกันมีใครเป็นอย่างนี้เปล่า ไม่เข้าใจเลยรำคาญว่ะผมเล่นฝั่งตำรวจก่อนดีกว่าผมอย่าเอาไปยิงอ่ะอันนี้ต้องจำไว้ มาเดี๋ยวออกสักก่อน โอเคฝั่งตำรวจ มาย้ายที่นะอยู่ตรงนี้นะพวกโจรอ่ะ เอาไว้ก่อนวะเอาไว้ก็เหมือนเดิมนี่ เอ้ยผมเจอเหยื่อแล้วคน ไปไหนไม่ทราบ ไปไหนไปไหนไม่ไป ปิ้ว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  ไม่โดน ช่างมัน แล้วก็อย่างหนึ่ง RPG นะรู้สึกว่ามันอัปเดตใหม่อ่ะน่าจะเป็นของเล่นใหม่จากคุณนะ กับเกม Mad City นะ แม่งโฆษณานี้เปลี่ยนด้วยเนี่ยโฆษณานี้ผมมันคืออะไรไม่รู้ช่างมันกันไม่เกี่ยวเรื่องกับเกมอยู่แล้ว เดี๋ยวอนาคต ไปตรงเนี้ยหวังว่ามึงจะอยู่กันนะ เดี๋ยวดักก่อน เอ้ยมันพวกเรานี่ น่าจะไม่อยู่กัน เอ้พวกโจรไปไหนกันหมดเนี่ย มันอยู่กันเยอะนะแต่มันหายไปไม่เจอ หาแป๊บแม่งเอ้ยอยู่ไหนว่าหาปลาสักตัวเหยื่อแป๊บนึงนะแล้วอย่างนี้ผม ตรงนี้มันไอ้นั่น เอากูเจอแล้ว มานี่ เอา ปืนก็ดีดแรงเกิน ตรงตามนะมัน อันนี้วายร้ายนะ เคยป่ะตำรวจคอมมานดาฆ่าวายร้ายเคยป่ะ โอ้อยู่นี้3ตัว4ตัวดีกว่าครับ เสร็จตูแล้ววันนี้ เฮ้ยนี่คือตำรวจ ตำรวจไม่ปานีใครบอกเลย ตำรวจดีครับผมอะ พอผมมาแล้วคน เลยทำภารกิจด่วนเลย อ้าวพอกูไปสนใจนู่นแล้ว กูไปคนเดียวได้วะรีบไปก่อนรีบไปรีบไป ผมไม่เสียมันเปิดตู้ วิ่ง ไอ้กับดักนี้ไม่สนหรอมั้งไม่ เดินผ่านไปได้ไม่ตายหรอก ตำรวจเนาะ เนี่ยพาตีฟอได้หมด เฮ้ยคุณ นี่กูเจอเนี่ยนี่ อยู่ไม่ได้หรอกบอกเลย ไปนอนในคุกกันไป เฮ้ย อะไร อะไรฮะ กูไม่ให้มันไปไหนนั้น ตำรวจคนดีเขาต้องยิงคนคนผมมาถูกต้องผมมาทุยไม่ใช่อย่าไปยาทุกคนอย่าไปผมมีดราม่าไม่เอา ตำรวจที่ดีก็ต้องจับคนร้ายผมมา มีเหยื่อไหมเอ๊ะมันเจอเหยื่อเมื่อคืนนี้ เด็กกูเนี่ยนี่แน่ เอาไปไหมยังไม่มึงเอากูเหรอ เฮ้ยกูไม่รู้กูต้องเยอะ สัตว์แม่งเอ้ยประมาทพวกมันไปโถ่ผมไม่ประมาททุกคน แล้วตัวอย่างไอ้ตรงเนี้ย ของเล่นใหม่คนไปใช้กันดูนะคุณ เอ๊ะเดี๋ยวนะ โอ้ มีบาร์เยอะเลยช่วงนี้ เหยื่อมาเยอะกองนี้ขับกว่าไม่เร็วกว่าเยอะ ของใหม่เนาะ มันเร็วเนี่ยหรือมันปรับให้ช้าเนี่ย เข้าหมู่บ้านแล้วเนาะแม่งไม่มีใครเลย ไปอย่างช้าๆเอ๊ะมันอยู่อย่างนี้ก่อนนะส่วนมากมันเจ้าอยู่นะกัน ไม่อยู่ ตรงนั้นมีใครปล้นไหม ไปดูก็ โอเครู้สึกว่าตรงนี้ไม่อยู่นะอ๋อผมตัดไปต่อผมหาอะไรแบบ หาปลาสักเหยื่อหนึ่งเจอแล้วกันนะ เฮ้ยผมเจอเหยื่อคนนึงแล้วคน จะจอบมันจะจอบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง อะไร อะไรฮะ เฮ้ย ปืนมันชักไม่ติดอะไรผมชักปืนมันไม่ติดเลยงง รับติดลบ หาเหยื่อยัง ไอหมอนี่ ลงมาเดี๋ยวนี้ โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยอะไรวะ โอ๊ยผมโดนล้อม ไปแล้วกูไปแล้ว กูผู้หญิงจะเล่นกับผมใช่ไหมผมไม่ยอมหรอก เออเอ้ยเอาเหี้ยเอากูโดนลุมเอา ตำรวจพวกกูหายไปไหนวะ โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย พวกผมไปไหนเอ้ยไม่ตามล่าผม เดี๋ยวกูโดนโจรตามล่าเขาไม่แต่ตำรวจตามล่ามีโจรตามล่ากูตำรวจ อี นี่ อะไร เหมือนเก่งเหรออ่ะเหมือนเก่งเหรอ เหมือนเก่งอ่ะ โอ้ไม่น่าหาตัวเลย อันนี้ ย้อย นี่ตายต่อ ไม่ตาย โหจะจอบมัน หายตัวไปแล้ว เสียดาย โอ้ยทุกคนมันปล้นนี่วะ ผมต้องรีบไปตามล่ามัน ตำรวจไม่ก็เยอะดีมันหายไหนหมดอ่ะ เฮ้ยมึงจะไปไหนมึงต้องเลย โอ้ยปืนก็ damage เบาชิบหาย อันนี้เธอก็อยู่เฉยเนาะ เอาไปว่า ผมขอจบคลิปไว้ตรงนี้ดีกว่า ใครที่ชอบเนี่ยก็ช่วยกดไลค์ผมด้วยนะใครที่ไม่ชอบก็กด dislike ผมได้ผมมันเป็นปกติของชีวิตของผมอยู่แล้วนะ ช่วยคอมเมนต์มาดีกว่านะว่าเป็นกำลังใจผมเปล่านะ แต่วันนี้ผมขอไปก่อนครับสวัสดีผมนะผมไม่ได้ไม่ดูเดี๋ยวเกมหน้าผมจะหาเกมอื่นมาเล่นนะครับผม แค่นี้ ไม่ไปแล้วไปแล้ว